Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. I could never get attached. When I start to feel unattached, somehow I was and I'm feeling bad. Baby, I am not your dad. It's not all you want from me. I just want your company. Girls obvious, elephant in the room. We about to be done, I'm so confused. You're starting it, now I'm in a mood. Now we arguing in my bedroom. We play games of love.
โอ้โห เล่นแบบนี้เราก็ลุ้นแทบแย่เลยอะสิ วันนี้เนี่ยเราไปดูเหตุการณ์ใน Free Fire ที่อาจจะทำให้หัวใจของคุณหยุดเต้น ไปดูกันเลย สวัสดีเพื่อนๆชาว Garena Free Fire ทุกคนนะคะ อยากฟังเรื่องเมาส์มอย ก็มาดูช่อง Mouth Min ค่ะ คลิปนี้เนี่ยจะเป็นรวมเหตุการณ์ที่หัวใจแทบจะวายตายในเกม Free Fire กัน ซึ่งพี่เชื่อว่ามันต้องมีหลายๆเหตุการณ์ อย่างน้อยหนึ่งเหตุการณ์แหละที่ตรงใจกับน้องๆ เพราะฉะนั้นก็มาช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะคะ แล้วเหมือนข้างหน้ามันจะมีตัวนะ แล้วพี่มีแต่ปืนบาเรตขอหน่อย หุยยิงโดนด้วยเฮ้ยแต่พี่สับไม่ทันน่ะ โอ้โห ไม่ทันแล้ว โอ้อย่าให้พี่จับสไนเลย เฮ้ย เดี๋ยว ในสุสานมันมีตัวค่ะอยู่ข้างหน้า เขากระโดดขึ้นไปบนหลังคาแล้วค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวไอตัวข้างล่างกดโคโน่รีบไปนิดนึง เอ้ย เดี๋ยวระเบิดกันไว้ก่อน โอ้โห เอาซะไอวอลหมดเลย ปามาปากลับไม่โกง ไหนไหนอยู่ไหน ปืนบาเลตยิงทะลุไอวอลได้ อุ้ยโดนด้วยค่ะทุกคนเอาไปไหนแล้วล่ะ ฟังเสียงฝีเท้าเขาก่อน เฮ้ย พี่ไม่ชัวร์ว่าเขาไปหรือยัง จังหวะนี้แหละ จุกค่ะทุกคน เอ้ย ติดไอวอลไปอีกย่า น้องๆเชื่อหรือยังคะว่าใน Free Fire เนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่น่าลุ้นระทึกมากๆเลย เพราะฉะนั้นไปดูกันเลยค่ะ อันดับที่ 10 เรื่องของเสียงค่ะ ใช่ค่ะ เสียงที่พี่หมายถึง ก็คือ เสียงของศัตรูค่ะ มาแล้วจุกออกไป เหมือนเขาจะอยู่ตรงมุมบ้านตรงนั้นนะคะ โอเค เดี๋ยวพี่กระโดดตามไปก่อน เฮ้ย เอ้า มาอยู่ตรงนี้ เฮ้ย เดี๋ยว เหมือนพี่ได้ยินเสียงของอีกคนนึงด้วยนะ เอาละ เย่แล้วสิเฮ้ย เดี๋ยวขอลบก่อน ไม่ชัวร์ นั่นไง เสียงซ้อน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห จังหวะสวยมากอะเมื่อกี้ เฮ้ย เท่านั้นยังไม่พอนะคะ น้องๆดูเหตุการณ์นี้ดีๆ ลองฟังเสียงฝีเท้าดูค่ะ เขาเข้ามาได้ยังไง นี่มันเรื่องจริงหรือจ้อจี้ เดี๋ยวพอเราวิ่งหนีออกมาถึงว่าตอดแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้น้องๆทันเห็นปะคะว่าเขามาได้ยังไง โอ้ แปลกมากเลย ส่วนเสียงต่อไปเนี่ย คือความเงียบค่ะ เวลาที่เราจะต้องเดินทางผ่านทุ่งโล่งๆ หรือทุ่งหญ้าแบบเนี้ย สันหลังไม่ค่อยดีเลยค่ะ ต่อให้มันจะมีคนหรือไม่มีคน นี่สินะเขาเรียกว่าความเงียบที่ดังมากที่สุดค่ะ อันดับที่ 9 วงโครโน เอาล่ะ ทุกคนก็คงคิดว่าวงโคโนจะแตกก่อนเวลาใช่ไหมล่ะ คือมันไม่ใช่แบบนั้นค่ะ มันเป็นจังหวะนี้ต่างหากที่ศัตรูเนี่ย ก็เปิดวงเหมือนกัน ไปไหน อย่าเฮ้ย เดี๋ยว ออกมา โอ้โห อย่างวุ่นวาย ไปไหน โอ้โห กว่าจะโดน เนี่ยแหละ ใจแทบขาด อันดับที่ 8 คนรอบคอบค่ะ เอาล่ะ เหมือนจะมีตัวอยู่บนประภาคารนะคะ เฮ้ย นั่นไง มาแล้วจริงๆด้วย ไปไหน เฮ้ย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปเก็บของกัน ซึ่งเดี๋ยวพี่เนี่ยจะต้องยิงถังแดงออกก่อน บอกแล้วว่าพี่มินน่ะเป็นคนรอบคอบมากๆเลยนะคะ
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
โอ้โห ดีนะเราใส่เกราะหนา ไอ้คนนั้นมันก็รอบคอบจริงๆ อันดับที่ 7 เข้าวงค่ะ พี่เชื่อว่ามันคงเป็นเหตุการณ์ที่หลายๆคนก็น่าจะเคยเจอมาแล้ว ในตอนที่เรากำลังจะวิ่งเข้าวง เรียบร้อยแล้ว เอ้ย เดี๋ยว ยามีแค่2กล่องเอง เอ้ย เดี๋ยวขอฟาร์มศพนี้ก่อน โห วงแรงมากเลย จะทันไหมเนี่ย พี่เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะเคยตาย เพราะหมอกกินมาแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นก็กดไลค์ด้วยอย่าลืมนะ <laughs> เดี๋ยวพี่จะทันไหมเนี่ย โอ้ ฉิวเฉียด เอาซะยาแทบหมดเลยเนี่ย ถ้าหากวิ่งเข้าวงแล้วมันยังไม่หนำใจพอ ลองเจอคนที่ดักวงหน่อยเป็นไง ดูสิ แล้ววงก็ค่อยๆกินตูดเรามาแล้วนะเนี่ย ขอเข้าวงก่อน จะทันไหมเนี่ย ไอวอล ใช้ให้หมดเลยไหมล่ะแบบเนี้ยน่ะ นี่เนี่ยตอดอยู่ได้ มันไส้ตอดอยู่ได้ มาดิมาดิบอกเลยบอกเลย เออ เอ้าคือฉันต้องชนะ อันดับที่6เจ้ามาทำไม มันจะเป็นตอนที่น้องๆนะคะกำลังแคมป์อยู่หรือไม่ก็กำลังหลบศัตรูอยู่ และ มันก็มีโดรนบินเข้ามา คือบางทีอ่ะศัตรูอ่ะหาเราไม่เจอแล้วนะ เขาเห็นในโดรนปุ๊บเขาหันมายิงเราเฉย คือน้องๆก็น่าจะรู้ชะตากรรมในคลิปนี้เนาะมันคือคลิปเดียวกัน ไอโดรนบ้า อันดับที่5มีคนมาเยี่ยมค่ะ ฟังแล้วเหมือนจะดูดีนะแต่คนที่มาเยี่ยมอ่ะ เขาคือศัตรูค่ะทุกคน ตกใจเฮ้ยเอากลายเป็นว่า ผัดกันเฝ้าตายแล้ว แม่สัมปเวสีมาแทนที่ฉันเหรอเนี่ย เอาละ จังหวะนี้ขอไปดีกว่าไม่มียาค่ะ คนเดียวว่าแย่แล้ว ถ้าหากเจอเป็นตี้ล่ะจะว่ายังไง โอ้โห ฟังจากเสียงฝีเท้า น่าจะครบตี้ โอ้มีของขวัญด้วยของกำนัน โอ้โห3คนถ้วน เอ้ยสู้เขาน้องต้า โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลุ้นแทน กับระเบิดโอ้โหจุกระดับเทพ เอ้า อันดับที่4เธอคือความหวังของหมู่บ้าน เป็นเหมือนกันใช่ไหมคะทุกคนในตอนที่เพื่อนร่วมทีมได้ตายหมดแล้วอ่ะมันมักจะมีคนที่เป็นผู้แบกของตี้เสมอ ซึ่งพี่ออยก็ทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีมากๆเลย จาก11คนตอนนี้จำนวนทีมก็ค่อยๆน้อยลงแล้วค่ะ เฮ้ยแบบนี้เนี่ยติด1ใน3แล้วนะ
เข้าไปหลังเสาดีกว่าตรงนี้เดี๋ยวโดนข้างบนยิง
โอ้ดูดิตี้หนึ่งเต็มๆแน่เลย
เล่น
วางไอวอลเพียบเลย อู้ฉันโดนบีบ
อีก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  พันยากดพันยาเลยกดพันยาเลยพันยา
โดนวงกินค่ะแบบนี้
กดรัวเลยกดรัวเลยไม่ทันอ่ะ ที่สองของแน่เลย
ดูดิโอ้ยังถ้าขึ้นมาสู้ยังไงก็สู้ไม่ได้
อ๋อ เต็มที่ และก็ยังคงแบกต่อไป เอาละค่ะตอนนี้พี่ออยก็ทำหน้าที่ได้ดีเช่นเคย เอาละเหลือ5คนเท่าเดิมอีกแล้วขวาขวาขวามือน้องออยขวามือมา อุ้ย
เออ
อีกฝั่งใช้บาเลต
ขอตายวง
เฮ้ย
ตา
ได้ไหม
ไปวงไป
ยวงดีกว่า
มัน
โอ้อีกแล้ว
โดนโถมอีกแล้ว
อีกแล้ว อันดับที่ 3 4v4 ในโหมด 4v4 มันคือการชี้เป็นชี้ตายของคะแนนแรงค์ในเมื่อฝั่งนั้นนำเราไป 3 คะแนน ถ้าหากเราแพ้ครั้งนี้ แรงเราก็จะร่วงทันที เพื่อนและเราต้องสามัคคีกันเป็นหนึ่ง
Surprise!
โอ้โห ตั้งไอโมไม่ทันเพื่อนช่วยด้วย โอเค โอ้โห เพื่อนเราเก่งมากๆเลย เอาละ เริ่มมีแรงฮึกเหิม โดนหัวแล้วต้องรีบไปซ้ำเดี๋ยวมันชุบ ใครมาจกตูดเรา ลากไปดี ลงดินไปก่อนนะน้องไส้เดือน โอเค ซ้ำก่อน แรงใจแรงกายมาฮึกเหิม จนสามารถพลิกจาก0-3 เป็น 4-3 ได้ เท่านั้นยังไม่พอนะ ถ้าหากมันเป็นคะแนน 3 กับ 3 แล้วเหลือเราเป็นคนสุดท้าย เอาละ โอ้โห อย่างกดดันเลยนะ อะไรแบบนี้เนี่ย และอันนี้คือเหตุการณ์ที่เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะเคยเจอ วงวัดใจค่ะทุกคน เอาล่ะ เหมือนศัตรูมันน่าจะอยู่ข้างล่างนะคะ ตอนนี้วงค่อยๆบีบมาแล้ว ใครจะอยู่รอดเป็นคนสุดท้าย เฮ้ย พันยาพันยาพันยา เราคือผู้ชนะ อย่างลุ้น อันดับที่2 ปืนที่ไม่อยากเจอ ใช่ค่ะ ปืนที่พี่พูดถึงเนี่ย มันมี อานุภาพ เจาะไอวอลได้ นี่ขนาดตั้งไอวอล2ชั้นแล้วนะเนี่ย มันก็คือปืนบาเรตค่ะทุกคน เอ้า โอ้โห แหมสับมันเลยนะ บาเลตที่ว่าลุ้นแล้วก็ยังไม่เท่ากับปืนที่พี่ถืออยู่ มันก็คือ VSS อุ้ย เหมือนอีกฝั่งก็ใช้เหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เลือดพี่เหลือ7 ถ้ามันยังรีด damage อยู่อีกครั้งหนึ่งคือพี่ตายเลยนะเนี่ย โอ้โห รีบปั๊มยาก่อน อันดับที่1 การเป็นที่1 เอาล่ะ พี่เชื่อว่ามันเป็นช่วงเวลาที่น้องๆทุกคนจะต้องเสียววาร์ปถึงลำไส้แน่นอน ไปไหน วิ่งไปไหนแล้วล่ะ อยู่นี่ เอ้ยงัดสูงไปงัดสูงไป เดี๋ยว เลือดจะไม่ไหวแล้วเนี่ย เหลือ3คนสุดท้าย เหมือนอีกคนมันไล่ต้อนมาฮัลโหลสวัสดีเอ้ยโอ้ยซองเขียวซองเขียว reload reload จะทันไหมโอ้เข้าวงก่อนเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหกระโดดมาอย่างกับนินจา โอ้ยเดี๋ยว สวนขึ้นอ่ะ โอ้โห ไม่ต้องทำมาอวดเลย คิวได้แค่2คิวเอง เอาละค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับ10เหตุการณ์ที่ทำให้เราเสียวท้องเสียวไส้และทำให้หัวใจเราแทบจะหยุดเต้นมีเหตุการณ์ไหนที่ตรงกับน้องๆบ้างก็มาเม้นบอกกันได้นะคะส่วนคนไหนที่มีไอเดียหรือความคิดเห็นเพิ่มเติมเนี่ยมาแชร์ประสบการณ์ได้นะคะว่ามีเหตุการณ์ไหนที่ทำให้น้องเกือบหยุดหายใจระหว่างเล่นเกม Free Fire ส่วนพี่เนี่ยหลักๆเลยนะ คือการแย่งชิงระหว่างที่1กับที่2เนี่ยใจจะขาดที่สุดแล้วค่ะ ไปไหนล่ะ เดี๋ยวไปอยู่ข้างหลัง โอเค สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Mouth Min กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่